อ่ะกอดดีๆนะลูก อาบน้ำนะคะ กอดดีๆครับ คนยังสกปรกกว่าแมวเลยเนี่ยพี่ลง
หนาวชื่นใจเลย
นะลูกนะเย็นไหมลูกเย็นไหมโอ้โหไม่รักมัมจะไปรักที่ไหนนะ ขนมันหนามันไม่ค่อยเปียกเลย เศรษฐีไว้แล้วเนี่ย อุ้ยรับก่อน รู้แล้วลูกอย่าร้องสิ
อ๋อ
หอมเดือน
ชอบชอบชอบ
ชอบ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  นานแล้วยังไม่ได้อาบให้เขาไง ที่บอกว่าทำไมไม่อาบให้เอ้าแม่เขาไม่บอกเขาจะไปอาบได้ไงบ้าเปล่า
อันนั้นเป็นแผลไง
เดี๋ยวก่อนสิลูก
ต้องรอให้แผลหายก่อน
มันตบไอ้โก้เลยนะ <laughs> แต่แม่ไอ้ตาพี่บ้ามันสี่ตัววันนั้นอ่ะโอ้โหแม่ง นี่เก็บให้ดีนะเนี่ยกระจายเลยนะ ฮะ